กลับมาพบกับการจัดงานแสดงนิทรรศการไฟกรุงเทพแสงสีแห่งความสุข Bangkok Light of Happiness ที่บริเวณลานคนเมืองแห่งนี้นะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ ดิฉันได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์กับผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และรองโฆษกกรุงเทพมหานคร พี่เบนไซกิยปัตย์ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็รู้สึก ขอบคุณพี่น้องประชาชนมากนะคะสำหรับกระแสตอบรับเนี่ยดีมากนะคะ ในช่วง 2 อาทิตย์นี้เนี่ยยอดผู้เข้าชมนะคะ ตั้งแต่เราจัดมาตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมจนถึงวันนี้นะคะ12 ธันวาคมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยอดคืนนี้เนี่ยก็จะต้องนับจนกว่าจะถึงเที่ยงคืนก่อนนะคะ ตั้งแต่ 30 ถึง 12 ธันวาคมเนี่ยยอดผู้เข้าชมตอนนี้อยู่ที่ 1,400,000 กว่าคนนะคะสำหรับ 2 อาทิตย์ แล้วก็ยอดของการจำหน่ายสินค้านะคะ ซึ่งปกติเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยเราจะมีถนนคนเดินนะคะ แล้วก็วันธรรมดาเนี่ยก็จะไม่มีถนนคนเดิน วันธรรมดาก็จะเป็นสินค้าของ Bangkok Brand นะคะ แล้วก็ยอดการจำหน่ายสินค้าเนี่ย ของถนนคนเดิน แล้วก็ในทุกๆวันที่เป็นวันธรรมดาของ Bangkok Brand ของเราเนี่ยยอดจำหน่ายสินค้าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ 30 ธันวาคมจนถึง 12 มกราคม อยู่ที่ตัวเลขอยู่ที่ 7 ล้านกว่าบาทนะคะสำหรับ 2 อาทิตย์ที่เงินสะพัดแล้วก็หมุนเวียน นั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ทั้งหมดนะคะ รวมถึงพี่น้องได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็ถือว่าเป็นธุรกิจเล็กๆ แต่ก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ และก็การมีคุณภาพชีวิตของเมืองเนี่ย ก็ขยับขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่านับจากนี้ไปนะคะจากนี้ไปเนี่ย ถนนคนเดินนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเราเหลือเวลาอีก 2 อาทิตย์สำหรับกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขนะคะ แล้วก็ 30 มกราคมเนี่ยก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น 2 อาทิตย์นี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปนะคะ กรุงเทพมหานครก็จะจัดถนนคนเดินด้วย ก็หมายความว่าเสาร์ที่ 16 เสาร์ที่ 17 นะคะ รวมไปถึง สัปดาห์สุดท้ายของเสาร์อาทิตย์ก่อนสิ้นเดือนนะคะ ก็จะมีถนนคนเดินทั้งเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้กิจกรรมต่างๆเนี่ยก็เข้ามาในส่วนของกรุงเทพแสงสีแห่งความสุขเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของการถ่ายรูป ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนให้การตอบรับ แล้วก็บอกว่า เวลาถ่ายแล้วหน้ามันมืดกรุงเทพมหานครก็รับในส่วนนั้นเข้าไปปรับปรุงนะคะ ตอนนี้เราก็มีจุดสำหรับถ่ายรูปให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาชมนะคะ งานไฟของเรา ก็หลายคนก็เข้ามาเช็คอินแล้วขึ้นไปนั่งถ่ายแล้วก็มีสปอตไลท์ส่องให้นะคะ ก็บริการพี่น้องประชาชน รวมถึงว่าช่วงประมาณตั้งแต่ 18 นาฬิกาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยพี่น้องประชาชนที่ชื่นชอบการลีลาศนะคะ เราก็จะมีเพลงจากสุนทราภรณ์นะคะ ที่จะมา ขับกล่อมบทเพลงพร้อมกับ คนที่ชื่นชอบหลาย ๆ ท่านโดยเฉพาะเนี่ยผู้สูงอายุนะคะ วันนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งชาวต่างชาติ ที่พอย่างกรายเข้ามาในส่วนของงานไฟของกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยก็จะ มาลีลาศกันด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนที่ เป็นครอบครัวก็จะเห็นว่า คนที่นั่งวีลแชร์มากันเยอะมาก เด็กเล็กมากันเยอะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ จูงลูกพาลูก
นานๆจะได้ร้องเพลงสากลสักที
ขี่คอ อันนี้ก็คือความมีชีวิตชีวาของผู้คนในเมือง
ส่วนใหญ่จะร้องแต่ลีลา
แล้วก็ความสุขที่เราได้เห็นผู้คนในเมืองเนี่ยได้รีแลกซ์หลังจากที่วันธรรมดาเนี่ยปกติเนี่ยประชาชนในเมืองเนี่ยก็จะต้องไปทำงาน
ขอบคุณทั้งมือกีตาร์ทั้งมือไวโอลิน สีกันกระจุยกระจาย
แต่พอถึงช่วงเวลาเย็นเลิกงานแล้วเนี่ยเราก็จะได้เห็นได้ว่าผู้คนที่ทำงานตามออฟฟิศ เด็กนักเรียน เด็กนักศึกษาหลังจากเลิกงานแล้วเนี่ย ก็จะเดินทางกันมาที่ถนนดินสอแห่งนี้นะคะ ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร แล้วก็มาถ่ายรูป มาลีลาศมานั่งฟังเพลงนะคะ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครก็จะมีวงดนตรีของสังคีตซึ่งเป็นของกรุงเทพมหานครเองเนี่ยขับกล่อมบทเพลงนะคะ ซึ่งเพลงเพราะๆเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ผ่อนคลายหลังจากที่ทำงานมาทั้งวันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระแสการตอบรับเนี่ยดี วันธรรมดา คนที่เข้ามาเยี่ยมชมลานไฟแห่งนี้เนี่ย 20,000 อัพนะคะ ทุกๆวันที่เป็นวันธรรมดา ส่วนเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็แล้วแต่นะคะ อย่างที่ผ่านมาเนี่ยวันเด็กเนี่ยก็วันเสาร์ วันที่ 9 มกราคมที่เป็นวันเด็กเนี่ยยอดก็อยู่ที่ 40,000 กว่านะคะ 50,000 กว่านะคะเสาร์อาทิตย์รวมกันก็เป็นแสน นั่นก็หมายความว่าเวลามีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมของเมือง พี่น้องประชาชนก็จะให้ความสนใจ แล้วก็ต้อง ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่หลาย ๆ หน่วยงานที่เข้ามาช่วยดูแลความปลอดภัย ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยให้ความสำคัญมากนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร รวมถึงวันนี้เองเนี่ยได้มีโอกาสมาเดิน แล้วก็ได้ต้อนรับพี่น้องจาก จังหวัดต่างๆนะคะ ที่ได้เดินทางมาแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชม บางท่านเนี่ยเจาะจงมาเลยที่ไม่ว่าจะเป็นแบบชลบุรีอยุธยาสุพรรณบุรี
ขอบพระคุณครับ ขออภัยคุณที่จานออกนะครับ
ก็ขับรถกันมาเลย เพื่อที่จะมาชมงานไฟ
อีกสักหนึ่งเพลงเนาะ
ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับ
รออยู่
งานไฟแห่งนี้เนี่ยเป็นของพี่น้องประชาชนทุกคน
ใช่เชิญ
แล้วก็กรุงเทพมหานคร รู้สึกดีใจค่ะที่เราได้มอบความสุขนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่และเป็นของขวัญแล้วก็วันนี้เนี่ยความสุขรอยยิ้ม ต้องบอกว่าเงินเนี่ยหาซื้อไม่ได้แต่เมื่อมันมาเปรียบเทียบกับความสุขที่คนในเมืองนี้มีความสุขแล้วก็ที่แห่งนี้คือที่ที่เป็นของคนไทยทุกคนเป็นเงินภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคนแล้วถ้าที่แห่งนี้สามารถทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยผ่อนคลายนะคะแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้สึกว่า ไปช่วยทำให้ตนเองได้ชาร์จแบตเพื่อที่จะทำงานในวันรุ่งขึ้นกรุงเทพมหานครพร้อมที่จะมอบความสุขแห่งนี้ให้กับพี่น้องประชาชนจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้
ค่ะและนี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์ของพี่เบนไซกิยปัตย์ผู้ช่วยเลขานุการผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและรองโฆษกกรุงเทพมหานครค่ะว่าในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมายังคงมีการตอบรับที่ดีจากประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะสำหรับส่วนบรรยากาศของบริเวณลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในขณะนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าในขณะนี้ยังคงมีประชาชนนั้นทยอยมารับมาถ่ายรูปกับไฟประดับเป็นจำนวนมากอยู่นะคะซึ่งดิฉันคาดว่าน่าจะมากันอย่างเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งสำหรับ ประชาชนที่มานะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมากันเป็นครอบครัวนะคะหรือว่ามากับกลุ่มเพื่อนนะคะ ค่ะและสำหรับการประดับไฟที่ลานคนเมืองนะคะก็จะเปิดให้ประชาชนได้รับชมไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ค่ะตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาค่ะ ค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดบริเวณลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในขณะนี้ค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ